คุณรู้หรือไม่ อ่านหนังสือแล้วได้อะไร เคยสงสัยไหมครับว่าเราอ่านหนังสือไปเพื่ออะไร แล้วทำไมเราต้องอ่านหนังสือล่ะ โดยหนังสือถูกสร้างขึ้นมาโดยการจดบันทึกเรื่องราว ความคิดหรือวิทยานิพนธ์ต่างๆของผู้เขียน เพื่อที่จะส่งต่อให้ผู้อื่นได้ทำความเข้าใจในเรื่องราวที่ได้บันทึกไว้ โดยหนังสือก็จะมีด้วยกันหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียน หนังสือสารคดี หนังสือการ์ตูน หรือวรรณกรรม ก็แล้วแต่ว่าคุณอยากจะอ่านหนังสือประเภทไหน แล้วการอ่านหนังสือเป็นประจำช่วยอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย ก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง เสมือนเป็นการออกกำลังกายของสมอง ไม่เพียงแต่กระตุ้นการทำงานของสมอง แต่การอ่านหนังสือก็ยังมีข้อดีที่น่าสนใจ อย่างเช่นช่วยลดความเครียดได้อีกด้วย และแน่นอนอยู่แล้วว่า เมื่อเราอ่านหนังสือ เราก็จะได้ความรู้หรือได้ข้อคิดอะไรบางอย่างกลับมา หากลองสังเกตดีๆ จะรู้ว่าการอ่านหนังสือนั้น ช่วยให้เราได้เรียนรู้สำนวนภาษา หรือคำศัพท์ต่างๆได้อีกด้วย สุดท้าย ไม่ว่าจะอ่านหนังสือประเภทไหนก็แล้วแต่ จะมีสาระความรู้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ เพราะหนังสือสามารถให้อะไรกับคนอ่านได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด ไอเดีย ภาษา หรือแม้กระทั่งหนังสือการ์ตูนที่ไม่มีสาระอะไรเลย ก็ยังสามารถให้ความบันเทิงกับผู้อ่านได้ไม่น้อย แต่อยากจะให้ลองอ่านหนังสือดู แล้วคุณจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่คุณคาดไม่ถึง อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น อะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้